หืม ไอ้ข้างหลังนั่นเพื่อนนายไหม ให้ฉันจัดการเองดีกว่านะ
นายนะ อยู่นิ่งๆไปเลย
โอ้โหเซ็งเลย ตามมาเต็มเลยฮะ ยาฮู <laughs> นายนี่ขับรถเก่งเป็นบ้าเลยวะ
หยุดกวนสมาธิฉันสักทีได้ไหม
อืม เฮ้อ
Tezcatlipoca
นึกว่าจะไม่เรียกกันซะแล้ว อืม
น่ารำคาญชะมัดเลย
เงียบไปเลยนะ
ขับแทนฉันที
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เคลียร์ทางให้ฉันหน่อย
จู้จี้ซะจริงเลย